เทคนิครับมือเมื่อแฟนเก่าของแฟนเราจะกลับมา พอแฟนเก่าจะกลับมาหรือว่าการที่แฟนเราพูดถึงแฟนเก่าเท่านั้นแหละ มันเป็นอะไรที่มันเหมือนจุดไฟ ในสมองคุณนิดหนึ่งอะจุดประกายในสมองคุณนิดหนึ่งว่า มันจะมีอะไร ทำไมต้องพูดถึงคนคนนั้น เขายังไม่หยุดคิดถึงเขาเหรอ เขาจะกลับไปหาจริงหรือเปล่า และฉันต้องทำยังไง และ หากแฟนคุณอยากจะคบกับแฟนเก่า ของเขา คุณควบคุมได้ไหมครับ ไม่ได้ นะฮะ เราควบคุมไม่ได้ ก็จริง แต่การกระทำของคุณที่ส่งผลนั้น คุณควบคุมได้ แล้ววันนี้ครับเราจะพูดถึง2เรื่องครับผมนะฮะที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการที่แฟนเก่า ของเขาจะกลับมาหาแฟนคุณนะครับ ข้อแรกปึ้งนะฮะมาแล้วครับผมนะฮะการกระทำของเราเป็นยังไงต่างหาก คือตอนนี้นะฮะ หากเขา ติดต่อแฟนเก่าหากเขาได้พูดคุยกันนะฮะอย่างแรกนะฮะที่น่าทำก็คือเช็คสัญญาณว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้สั่นคลอนจากการที่แฟนเก่าเข้ามาจริงหรือไม่การติดต่อของคุณ น้อยลงหรือเปล่าเวลาให้เราน้อยลงรวมถึงการพูดถึงแฟนเก่าบ่อยขึ้น นับหมดสัญญาณทุกอย่างนับหมดนะครับ อย่างที่สองนะฮะคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวคุณกับคนเก่าเพราะมันไม่มีประโยชน์มันเสียหัวคุณนะครับการที่คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ปุ๊บมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับอย่าไปสนใจนะฮะคุณโฟกัสแค่สัญญาณพอข้อ3นะฮะ แม้ว่าคุณสงสัยอะไรหลายอย่างแต่พยายามเลี่ยงนะฮะเลี่ยงการเข้าไปดู Facebook หรือว่าเลี่ยงการไปดูโปรไฟล์ของผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของแฟนเรา บ่อยครั้งที่เราเข้าไปดูอะไรพวกนั้นแล้วเนี่ย มันทำให้เราฟุ้งซ่านและมันมีผลกับการกระทำของเรา ผมบอกแล้วไงว่าผมโฟกัสที่การกระทำของคุณเพราะเราห้ามการกระทำแฟนเก่าไม่ได้เราห้ามการกระทำแฟนเราไม่ได้แต่การกระทำของตัวคุณต่างหากที่จะมีผลให้แฟนคุณน่ะ จะอยากไปหรืออยากอยู่ มากกว่ากันดังนั้นเวลาที่คุณไปดูปุ๊บคุณจะเครียด มันจะกลับมาที่ข้อ2คือเปรียบเทียบตัวเองไงเอ้ยเขามีชีวิตที่ดีอย่างงู้นเขาสวยอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้เขามีหน้าที่การงานที่ดีเขามีฐานะที่รวย คุณจะรู้สึกว่าด้อยต่ำด้อยค่าแล้วพอคุณคิดอย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่คุณแสดงออกมาเป็นการกระทำ เมื่อคุณรู้สึกไม่ดี คุณก็จะตีโพยตีพายใส่แฟนของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงมักจะแสดงอาการค่อนข้างชัดนะครับกับเรื่องนี้ไปถึงขั้นดราม่าก็เยอะเป็นสิ่งซึ่งผู้ชายหลายคนปวดหัวด้วยอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับเพื่อนครับเป็นข้อสุดท้ายดีกว่านะฮะเมื่อคุณรู้สึกไม่ดีนะฮะเมื่อรู้สึกไม่ดี กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณสามารถพูดได้ไหม ผมแนะนำว่าพูดได้นะครับพูดได้ เริ่มตั้งแต่เริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างคุณก็พูดได้ว่า คุณกังวล เรื่องนี้คุณไม่สบายใจเรื่องแฟนเก่าของแฟนคุณที่เขาเข้ามาติดต่อนะครับไม่ว่าจะติดต่อด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเขาจะบอกว่าติดต่อเพราะว่ามีงานต้องทำกันติดต่อเพราะแฟนเก่าคุณเขาเหงาติดต่อเพราะว่าเขาอยากปรึกษาอะไรนะครับ ไม่เป็นไรฮะคุณไม่ต้องไปปิดกั้นไปมันก็เสียตัวคุณเองนะครับเสียเครดิตคุณ แค่คุณบอกเขาว่าคุณรู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจนะครับแค่นั้นพอนะฮะแค่นั้นพอจบแค่นั้นนะครับและเขาจะควรจะต้องทำอะไรบางอย่างนะเพื่อให้คุณสบายใจ แค่นี้พอผู้ชายเขารู้เรื่องแล้วนะครับไม่ต้องไปบอกเขาว่าอะไรถูกอะไรผิดผู้ชายชอบคิดต่อเองนะฮะถ้าเขาเป็นคนที่ใช่แล้วเขาเป็นคนที่โอเครักคุณจริงๆนะเขาไปทำต่อเองได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปบอกอะไรมากนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับปึ้งปึ้งปึ้งจ้า